เถลิงราชสมบัติ พระภูวนาถ ผองทวยราชปลื้มปิติ ฤดีไสว พระทศธรรมงามสง่าเกริกเกียรติไกล ดำรงไว้แซ่ซ้องก้องธรณิน ปวงสยามหลามหลั่งดังพฤกษชาติ ประเทศราชปราบปลื้มฤดีถวิล ขอพระองค์ทรงพระเจริญมงคลแผ่นดิน ทั่วทุกถิ่นน้อมจงรักภักดีนิรันดร์ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นางสาวศิรดาพรหมเทพ ผู้อำนวยการโรงเรียนคลองพลูวิทยา และคณะครูโรงเรียนคลองพลูวิทยา